สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอุ้มพาเพลิน วันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องสุ่มที่แต้มสั่งมาให้เรากันค่ะ นี่เลย โอ้ย กระแทกหัว เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนเลยนะคะ ซึ่งแต้มก็สั่งกล่องสุ่มพวกเสื้อผ้ามาให้เนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในนี้เสื้อผ้าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะเราจะทำการแกะกล่องสุ่มกันละค่ะ นี่คัตเตอร์ ลุ้นอะ
1 hour later.
นี่ทุกคน เราจะลองดูนะคะ อันนี้คือกล่องแรกนะคะทุกคน นี่ก็มี1ชุด ว้าว มีกล่องนึงมี2ชุดนะคะ น่าจะเป็นเสื้อกับกระโปรงหรือเปล่า กล่องที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีกี่ชิ้น 1ชิ้น 2ชิ้นนะคะ แล้วก็ อันนี้อีกอันนึง3ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราได้จะเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูเสื้อผ้างานดีมากเลยนะ นี่นะคะก็คือชุดแรกจากกล่องแรกของเรานั่นเองนะคะ เสื้อยืดก็จะประมาณนี้ กางเกง ก็คือมันโอเคอะโอเคมาก เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลย นี่นะคะก็คือชุดที่2ของเรา ซึ่งเราแต่งตัวไม่เป็น ก็คือเขาให้มามีตัวในใช่ไหม แล้วก็มีตัวนอก นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู มันเป็นแบบนี้ นี่ นะ ก็คือใครรู้ว่าแต่งแบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าเราทำถูกหรือทำผิดเนาะ แล้วก็ไปกล่องที่2จะมีทั้งหมด3ชิ้นใช่ไหม ก็เป็นเสื้อหมดเลย นี่ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อแบบนี้ แล้วก็เสื้อนี่ อันนี้นะคะก็คือเสื้อจากกล่องที่2นะคะ ก็คือตัวแรกก็จะประมาณนี้ มีความลอยนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ ก็คือโอเคนะ สวย สวยเลย อันนี้นะคะก็คือเสื้อตัวที่2จากกล่องที่2นะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ ก็คือมันไม่หนาเกินไปนะบาง ก็คือเหมาะกับอากาศประเทศไทย นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ด้านหน้าก็ไม่สั้นจนเกินไป ด้านหลังก็มีแบบปล่อยยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสำหรับใครที่ชอบร้านนี้ก็โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตัวที่สุดท้ายตัวที่3เนี่ยแหละ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วใช่ไหม นี่ก็จะเป็นความเสื้อสีขาวคอวี มีที่รัดตรงนี้หน่อยนึง และนี่เดี๋ยวจะให้ดูชุดมันก็จะประมาณนี้ เห็นปะ มีความลอยหน้า ลอยหลัง มีโผล่จ้า สำหรับถ้าใส่กางเกงยีนก็คือสวยเลยแหละ มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน ก็เราจะขาดใครไปไม่ได้เลยก็คือ Tamkung Channel ก็คือแฟนของเรานั่นเอง เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยสำหรับในการสุ่มของในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอุ้มพาเพลินเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย